เข้าสองงวดติดเลขวิทยากร เลขแอดนุกนิกพารวย 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปอย่างพี่น้องปองไปสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันในคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมนำท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่แนวทางงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 นะคะ แนวทางหลายท่านหลายอาจารย์เนาะค่ะ ในคลิปนี้แม่มอนก็พาไปเบิงเลขวิทยากรตำรวจนะคะ ท่านผู้ชมซึ่งเข้ามาแล้ว2งวดติดค่ะ ไปเบิงแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะ ชุดแรกค่ะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาส่องเลขเด็ดทะเบียนรถผู้ว่าชัชชาตินะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เดือน 7 65 นะคะ ท่านผู้ว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขท้ายทะเบียนก็มี 1117 นะคะ 17 ก็เป็นเลข ผู้ว่าราชการคนที่ 17 นะคะ ยังไม่มานะคะท่านผู้ชม ซึ่งก็ดังอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็ ผู้ว่ากทมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าจะมาหรือเปล่านะคะสำหรับงวดนี้ 17 นะคะ ซึ่งชุดตัวเลข 17 ของอาจารย์ชัชชาตินะคะ ก็มาตรงกับแนวทางชุดเน้นของแอดประเสริฐที่บอกว่าเลขออกวันศุกร์เด้อครับนะคะ ซึ่งวันที่ผ่านมานะคะเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะสำหรับแนวทางนี้ค่ะ งวดนี้รัฐบาลไทยผมว่ามี 7 นะครับ ให้ 7 6 นะคะ กับ 1 ก็คือ 17 นะคะ โชคดีครับ งวดนี้เลขออกต่ำครับ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับชุดเต็มนะคะ เอามาให้ดูกันอีกรอบค่ะสำหรับเลขออกวันศุกร์ก็มี 8 4 7 6 6 3 5 8 0 4 และ 17 นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าทั้งบนและล่างนะคะสำหรับแนวทางชุดนี้ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนุกนิกพารวยค่ะ เข้ามาแล้ว2งวดติดนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 29 นะคะ ท่านผู้ชมงวดก่อนหน้านั้นเข้า 3 ตัวโต๊ดและก็ 2 ตัวบนนะคะสำหรับแอดนุกนิกปังมากๆเลยนะคะ 2 งวดติดสำหรับงวดใหม่ 1 กรกฎาคม 65 วิ่งรูดที่ 1 และ 2 นะคะ เบิ้ลก็คือ 1122 นั่นเองนะคะท่านผู้ชม ชุด 2 ตัวนะคะ 16 17 19 9 21 25 26 ชุด 3 ตัว 7 8 2 1 6 2 และ 917 ค่ะ ชุดฟันเน้นๆก็คือ 72 และ 82 นะคะ แอดนุกนิกบ่ได้เน้น 17 แต่ก็มี 17 อยู่ในชุดนะคะท่านผู้ชม 11 เลขทะเบียนรถอาจารย์ชัชชาติก็มีของแอดนุกนิก ก็ให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งชุดตัวเลขฟันเน้นๆ 72 ของแอดนุกนิกค่ะ ก็มาตรงกับเลขเน้นๆของเลขศาลเจ้าชุดนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ชุดนี้ไม่ได้เป็นชุดไม่ใช่ชุดของเลขมหาเฮงที่งวด เก่าให้เข้าซองเก่าเนาะค่ะ คนละอันกันค่ะ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะคะแม่มอนจะบอกว่าเป็นชุดปลอมเนาะค่ะ เนื่องจากว่าปลอมหรือแท้ก็มาได้คือกันค่ะพี่น้อง คันมักก็เฮาก็จังจัดก็จังจวดกันเนาะค่ะ มาถึงแนวทางเลขประมูลของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นค่ะ 1 กรกฎาคม 65 นะคะ ฟันเน้นที่ 5 ค่ะ ชุด 3 ตัว 594 596 506 นะคะ 2 ตัวค่ะ 51 53 58 และ 59 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางสายวิทยากรตำรวจค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 29 นะคะ และ 07 ค่ะ มี 07 ขึ้นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าเน้นล่างกันบนก็จะได้ทั้งบนและล่างเลยนะคะ มาดูกันที่งวดใหม่เลยค่ะท่านผู้ชม 1 กรกฎาคม 65 นะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางล่างค่ะ แม่มอนก็จึงได้บอกว่าเน้นล่างกันบนไว้ได้จักน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 38 28 68 36 และ 58 นะคะ เน้นทุกตัวค่ะ กลับตัวทุกครั้งเลยนะคะ เพิ่นบอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 38 83 หลายท่านหลายอาจารย์ให้มานะคะ รวมไปถึง 58 ด้วยนะคะท่านผู้ชม ซึ่งชุดตัวเลข 68 นะคะ และก็ 58 ก็ตรงกับแนวทางนี้นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 เดือน 7 65 ชุด 3 ตัวนะคะ 516 นะคะ 2 ตัวค่ะ 51 56 และ 16 นะคะ 2 ตัวล่างให้มา 2 ชุดนั่นก็คือ 86 และ 58 นะคะ ต่อด้วยแนวทางรับเงินล้านของแยกคอกวัวค่ะ โดยแอปเปิลนะคะ 1 กรกฎาคม 65 งวดที่ผ่านมาเข้า 92 นะคะท่านผู้ชม งวดใหม่นะคะ เด่นที่ 8 และ 9 ค่ะ ชุด 2 ตัว 18 19 38 39 58 และ 59 นะคะ ต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของอ้ายทศพลค่ะท่านผู้ชม ชุดเน้นเม็ดเดียวแม่มอนให้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะ นั่นก็คือ 51 นะคะ 1 กรกฎาคม 65 ชุด 3 ตัว 210 190 นะคะ ชุด 2 ตัว 10 51 45 วงกลมเน้นไว้ค่ะ 90 และ 58 บ่ได้วงกลมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมฉายาอาจารย์แม่มอนอ่านบ่ออกเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องอ่านเอาเองเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ให้เข้าที่บนให้เข้า 07 นะคะ 2 ตัวบนตรงๆ ล่างเข้า 29 นะคะ 2 ตัวกลับล่างเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ มาดูงวดใหม่เลยค่ะ วันที่ 1 เดือน 7 65 นะคะ ชุดบนค่ะ 15 นะคะ 16 17 35 ชุด 3 ตัว 915 015 935 และ 516 นะคะ ชุดล่างค่ะ 80 30 50 58 รองค่ะ 38 และ 59 นะคะ 80 เน้นล่างนะคะท่านผู้ชมบนเน้นที่ 15 นั่นเองนะคะ ต่อด้วยแนวทางส่องกล้องมองดาวค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 07 นะคะ งวดใหม่วันที่ 1 เดือน 7 65 นะคะ เด่นที่ 8 ค่ะ 80 82 85 และ 89 นะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ของแท้แน่นอนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 07 นะคะ 2 ตัวบนตรงๆนะคะ มาดูงวดใหม่กันค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ ให้มาที่ 06 37 09 30 72 และ 05 นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดไก่โต้งค่ะท่านผู้ชมเป็นของแอดสุวิทค่ะ ซึ่งเข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะ มาครบ 3 ตัวบนเลยนะคะ งวดเก่านะคะ วันที่ 1 มิถุนายนค่ะ เข้า 196 เลยนะคะ 16 มิถุนายนก็มี 807 นะคะ งวดใหม่วันที่ 1 เดือน 7 65 มีชุดตัวเลข 8 4 0 และ 1 นะคะ จับเลยค่ะพี่น้องจับเอาเลยค่ะ ต่อกันที่แนวทางมหาลาภค่ะ 4 คู่นะคะ 4 ชุดเน้นค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 29 นะคะ เป็น 2 ตัวกลับล่างค่ะ เป็นแนวทางล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ก็มีบนอยู่นะคะมี 07 นะคะ งวดใหม่นะคะ 58 08 57 และ 07 นะคะ สุดท้ายค่ะ พาพี่น้องมาออกกำลังกายมาเล่นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับสายทหารค่ะ สายทหารใบแรกวันที่1เดือน7 65 วิ่ง 5 นะคะ 10 ล้าน 5 มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนวิ่ง 8 นะคะ เป็นชุดเก่าค่ะแม่มอนเอามาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ 8 ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ และมีใบดำมาอีกนะคะ ท่านผู้ชมสายทหารงวดนี้นะคะ วันที่1เดือน7 65 ให้ 4 4 4 ล้านเปอร์เซ็นต์ ดูชุดเต็ม 44 เพิ่นว่าเนาะค่ะ ให้แล้วไม่แทงบนเสียดายก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ แอดดวงกมลก็เลยบอกว่าจับใส่กันเลยนะคะ 584 ค่ะ ค่ะ มักกะจัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะตามบ่มักกะพานค่ะ ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ